อ้าวพี่น้องวันนี้ก็วันที่สามสิบพี่น้อง ครับ มื้ออื่นมาเอาบุญนำกันครับทีมงานสร้างไพ่ครับมื้ออื่น ห้องสตูของ เอ็ม เค Studio พี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามใน โลกโซเชียลเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจทีมงานครับ ทักทายพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยครับ นี่คือห้องสตูสตูดิโอ ร้อยเอ็ดครับ ครับสร้างไพ่น้องโคกครับ มงคลสตูดิโอครับพี่น้อง อ่าผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมติดตามครับบ่ว่าสิเป็นหัวหน้าไหมไทยหัวใจศิลป์ครับลูกเบียร์พร้อมพงษ์ลูกท็อปมอซอ ครับพี่น้องศิลปินหลากหลายได้พี่น้องวันที่สองตุลาพี่น้องอย่าลืมครับกลุ่มปิดบัตรออนไลน์พี่น้อง อ่ามื้อนี้สร้างไพ่ก็ขอขอบพระคุณครับบริษัทวอเทคครับ บริษัทเฮียอ้วนครับพี่ต้อยเสียบอยครับขอบคุณ เสียติ๊กโคเทียมเกวียนกับคุณนายปิ๋มห่อพี่น้องขอบคุณเฮียทรงประทายขอบคุณเฮียเหงียวบริษัททิพย์ ขอบคุณเฮียจักรเสียจักร ที ที อี ขอบคุณเฮียจอน พี อาร์ เค ขอบคุณน้องโอมัตเตอร์ดีไซน์คนละเอียดเท่านี่แหละพี่น้องครับ ขอบคุณร้านเพียนทองการเกษตรขอบคุณร้านรวมเงินวัสดุก่อสร้างครับขอบพระคุณร้านชัยยันโลหะขอบพระคุณร้าน บี เค สาขาสองพี่น้องครับขอบคุณเสียอุดโนพานขอบพระคุณอไก่ไลติ้งขอบพระคุณลูกเปิ้ล ซาวจอำเภออำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ ขอบคุณทุกๆองค์กรพี่น้องฮักแพง ขอบคุณลุงเปียพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ ขอบคุณครับ ที่ได้สนับสนุนเรื่อง ระบบต่างๆมาซอยครับ ที่น้องโคกลูกโลบไปรับผิดชอบในการระบบเสียงพี่น้อง จากระเบียบวาทศิลป์พี่น้อง ครับ ขอบคุณองค์กรของช่างไพครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องเด้อได้เบิ่ง สร้างไพ่ไล่ให้พี่น้องได้เบิ่ง ช่อง YouTube มงคลสตูดิโอครับร้อยเอ็ด ฝากพี่น้ำพี่น้อง ฝากพี่น้องมาทุกขั้นตอนครับที่ได้ติดตามทีมงานมา ที่ยาวนานครับจากที่ตะกอสร้างมาครับจนได้ถึงตอนนี้ ระบบต่างๆพี่น้อง ครับถือว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เดี๋ยวเก็บรายละเอียดบางส่วน ครับทางโน้นก็จะเป็นแอร์ระบบต่างๆพี่น้อง ผ้าดำก็ปิดหมดแล้วพี่น้องตอนนี้คือแอร์กำลังติดตั้งก็ได้รื้อผ้าขึ้นครับ ขอบคุณพี่ชายช่างช่างไพครับไอ้สมภพไอ้สมพี่ พี่สมภพพี่น้องขออภัย <laughs> โอ้คอแห้งพี่น้อง มีเดียกรุ๊ปขอนแก่นพี่น้องขอบคุณออเกียงเฮ้าน้องชายสร้างไพ่ครับ ที่ได้นำอุปกรณ์บางส่วนได้มาซอยกัน ครับทางโน้นก็เป็นน้องโคกมั่งครับ ลูกป๊อป ครับระบบไลติ่งขอนแก่นเฮ้า พื้นเป็นสีดำครับพี่น้องแต่ว่าย่างไปย่างมา จะบ่ดำแล้วจะขาวไปแล้วเดี๋ยวนี้ อ่าขอบคุณลูกแก๊ก กำลังทำซีนไฟครับน้อง แซมน้องวุฒิก็ไปทำอยู่สาวหน่อยมือนี่พี่น้อง ข้างหลังเนี่ยเป็นจอขึ้นกันพี่น้อง มุมนั้นก็เป็นจอนะครับสามคูณห้า คูณสองพี่น้องสองจอ จะเป็นเฉียงมาให้พี่น้อง เนี่ยด้านหลังก็เป็นผ้าปิดหมดแล้วพี่น้องเนี่ย เหลือป้ายข้างหน้าป้ายพี่น้อง ครับอย่าลืมครับเท้าล่างแดงพี่น้องขวดยี่สิบห้าบาทพี่น้องอุดหนุนของเฮาเด้อครับทั่วไทยทั่วโลกเฮายาหม่องโคเทียมเกวียนพี่น้อง ข้าวปุ้น อบแห้งครับ แซ่บแบบแบบไหมไทยหัวใจศิลป์พี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้อง สั่งจองสั่งซื้อจากระบบ ส่งด่วนครับ มงคลสตูดิโอเด้อพี่น้องเด้อ อ่าลูกแกกำลังอ่อนบอด หากพี่น้องอยากรับใช้อยากอยากมาไลฟ์สตรีมของเฮาที่ห้องเฮาก็ติดต่อเบอร์น้องโฟกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ห้า หก ศูนย์ สาม พี่น้อง ห้องสตรีมไลฟ์ของเราพี่น้องครับ ว่าสิเป็นจัดเลี้ยงสัมมนาครับ ทีมงาน ต้อนรับ เสมอเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ผู้ใดอยาก ว่าสิเป็นงานบวชงานแต่งครับอยากใช้ห้องของมงคลสตูดิโอก็ได้พี่น้อง ประสานมาครับเนื้อที่ห้องของเฮาลึกประมาณ ยี่สิบห้าเมตรพี่น้อง กว้างสิบแปดเมตร บรรจุเก้าอี้โต๊ะได้ประมาณสัก สามสิบพี่น้อง ครับมีน้องเฟิร์ส น้องมนครับลูกแจ็ค <coughs> <coughs>
สมมติผมมาบอกก่อน เพราะว่าเฮ็ดกับเป็นว่า
<coughs> อ่ะฝากติดตามพี่น้องฮักแพงครับ ฝากขอบคุณขอบใจพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยที่ติดตาม เอ็ม เค Studio มาตลอดครับ ช่างไพขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงพี่น้องฮักแพงพี่น้องช่างไพเอาไว้ส่ำนี้แหละคลิปนี้คลิปหน้าฝากติดตามด้วยพี่น้องอย่าลืมกลุ่มไลฟ์สดเด้อวันที่สองตุลาหัวหน้าไหมไทยลูกท็อปมอซอลูกเบียร์พร้อมพงษ์ครับทีมงาน เอ็ม เค เค ทุกชีวิตครับช่างไพขอขอบพระคุณบัตรออนไลน์ครับทุกๆกำลังใจครับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องฮักแพงสวัสดีครับ